สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษครับ รายการออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันพุธเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรครับ วันนี้ผมมานะเติมใจ อาจารย์ประจำภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรรับหน้าที่ดำเนินรายการครับ รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษในวันนี้ครับ ขอชวนคุณผู้ฟังทุกท่านครับร่วมสำรวจไปด้วยกันกับเรื่องความสุภาพในภาษาอังกฤษ แสดงออกอย่างไร และต่างจากในภาษาไทยอย่างไร ซึ่งเป็นที่มาของหัวข้อในวันนี้ครับ Say it nicely พูดอย่างไรให้สุภาพในภาษาอังกฤษ ในภาษาอังกฤษนั้นครับ จะแสดงออกถึงความสุภาพในการใช้ภาษาได้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตประจำวัน หรือในบริบทอื่น ๆ อย่างในทางวิชาการ หรือว่าในที่ทำงาน เราจะใช้ภาษาอังกฤษอย่างไร ที่สื่อถึงความสุภาพในการสื่อสารของเราครับ การสื่อสารของเราครับ ก่อนอื่นครับ ลองนึกถึงภาษาไทยกันก่อนครับ เวลาที่เราพูดในภาษาไทย ถ้าเราอยากจะเพิ่มความสุภาพในประโยคของเรา เราก็เพียงแต่เพิ่มคำลงท้าย อย่างเช่นคำว่าครับ ค่ะ หรือว่าคะ ใช่ไหมครับ คำลงท้ายแบบนี้ครับ ในภาษาอังกฤษเรียกว่า final particles แต่ว่าครับ final particles ไม่มีในภาษาอังกฤษครับ ไม่มีการเพิ่มครับหรือว่าคะท้ายประโยค แล้วประโยคฟังดูสุภาพมากขึ้นเหมือนกับภาษาไทยครับ ถ้าอย่างนั้นครับ ในภาษาอังกฤษจะเพิ่มความสุภาพในประโยคอย่างไรได้บ้างครับ นอกจากการใช้น้ำเสียงที่เหมาะสมตามสถานการณ์หรือว่าตามเจตนาของผู้พูดแล้วครับ ในภาษาอังกฤษครับยังสามารถที่จะเพิ่ม หรือว่าแสดงออกถึงความสุภาพในข้อความหรือในประโยคของเราได้ด้วยครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ การเลือกใช้คำหรือว่า word choice การเลือกโครงสร้างประโยค หรือว่ารูปแบบประโยค หรือว่ารูปแบบประโยค หรือว่า sentence structure การพูดเลี่ยงหรือว่าพูดอ้อมครับ หรือที่เรียกว่า hedging ก่อนที่จะไปถึงเคล็ดลับของความสุภาพในภาษาอังกฤษนั้นครับ ก่อนอื่นครับเรามาดูแนวคิดกันก่อนครับ เกี่ยวกับเรื่องของความสุภาพในวัฒนธรรมอังกฤษ หรือว่า politeness in English culture ในประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่หนึ่งหรือว่าภาษาแม่ครับ อย่างเช่น สหราชอาณาจักร ยู เค สหรัฐอเมริกา ยู เอส เอ หรือว่าออสเตรเลีย ประเทศเหล่านี้ครับให้คุณค่ากับปัจเจกนิยมครับ หรือที่เรียกว่า individualism ปัจเจกนิยมครับ นั่นก็คือแนวคิดที่ให้ความสำคัญกับการแสดงออกอย่างเสรีทางความคิดและการกระทำของบุคคลครับ ในขณะเดียวกันครับ เขาก็จะให้คุณค่ากับการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลด้วย หรือว่าเป็นการเพิ่มพื้นที่ให้ความสำคัญกับพื้นที่ส่วนบุคคลครับ พื้นที่ส่วนบุคคลครับ ที่เรียกว่า personal space และขณะเดียวกันครับ เขาก็ยังให้ความสำคัญกับความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวในสังคมด้วย ที่เรียกว่า social harmony ดังนั้นครับ การเลือกใช้ภาษาให้เหมาะสมตามสถานการณ์ มีความสุภาพ มีความนุ่มนวลอ่อนโยน จึงมีความสำคัญมากๆครับ และจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการพูดอะไรตรงๆ มากจนเกินไป หรือว่าตรงไปตรงมามากจนเกินไปอย่าง too direct เนี่ยอาจจะทำให้เป็นการไม่สุภาพหรือว่า rude ได้ในภาษาอังกฤษครับ ขอยกตัวอย่าง สอง ประโยคแบบนี้ง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังจะขอให้ใครทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อย่างเช่น ขอให้เปิดหน้าต่างให้หน่อย ภาษาอังกฤษถ้าเกิดจะพูดว่า open the window open the window ก็แปลว่าเปิดหน้าต่างให้หน่อยสิ แบบนี้ครับก็เป็นประโยคที่บอกให้ใครทำอะไร หรือว่าขอให้ใครทำอะไร แต่อาจจะฟังดูแบบพูดตรงเกินไป ใครพูดตรงเกินไป คล้ายๆกับพูดเหมือนสั่งแบบนี้ คือขึ้นอยู่กับว่าเราพูดกับใครด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอีกประโยคนึงครับ สื่อความหมายเดียวกันครับ ขอให้ใครเปิดหน้าต่างให้หน่อย แต่เราพูดว่า Could you open the window please? Could you open the window please? คุณช่วยเปิดหน้าต่างให้หน่อยได้ไหมครับ หรือว่าค่ะ แบบนี้ครับก็จะฟังดูสุภาพมากขึ้น แล้วก็นุ่มนวลมากขึ้นใช่ไหมครับ การใช้คำหรือว่าประโยคที่ฟังดูสุภาพมากขึ้นแบบนี้ครับ สามารถใช้ได้ทั้งกับพูดกับเพื่อนๆ หรือว่าเพื่อนร่วมงาน ซึ่งคนที่พูดภาษาอังกฤษครับ ก็มักจะใช้ภาษาที่แสดงออกถึงความสุภาพหรือว่านุ่มนวลแบบนี้ครับ เพื่อไม่ให้ฟังดูแบบตรงเกินไป หรือว่าเหมือนเป็นการสั่ง ทั้งนี้ครับการพูดแบบสุภาพแบบนี้ไม่ใช่การเสแสร้งแต่อย่างใดครับ แต่ว่านั่นคือลักษณะอย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือการนึกถึงความรู้สึกของผู้อื่นครับ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า being considerate being considerate การ considerate การแสดงถึงการคำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่น หรือว่าถ้าพูดเป็นภาษาไทยง่ายๆ ก็คือความนึกถึงใจเขาใจเรา หรือว่าความเกรงใจ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการใช้ภาษาอังกฤษอย่างสุภาพครับ ตอนนี้ครับก็มาถึงเคล็ดลับความสุภาพในภาษาอังกฤษครับ Politeness tricks for speaking English จริงๆแล้วครับการใช้คำให้ประโยคดูสุภาพมากขึ้น มีมากมายหลายคำแล้วก็หลากหลายตัวอย่างครับ แต่วันนี้ครับจะขอยกตัวอย่างหรือว่าเคล็ดลับ สาม เคล็ดลับกันก่อนครับสำหรับเคล็ดลับที่หนึ่งครับ คือการใช้คำว่า please ในประโยคขอร้องครับ หรือว่าการขอให้ใครทำอะไร ถ้าเกิดว่าเราพูดแบบตรงๆ อาจจะเหมือนกับเป็นการสั่งใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเติมคำว่า please เข้าไปในประโยคของเรา please แปลว่ากรุณา แปลว่าโปรด please ก็จะแสดงออกถึงความสุภาพครับ แต่คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่าคำว่า please สามารถวางไว้หน้า สามารถวางไว้หน้าประโยคก็ได้ หรือว่าวางไว้ท้ายประโยคก็ได้ครับ แต่ว่าครับการวางคำว่า please ไว้หน้าประโยคหรือว่าท้ายประโยคเนี่ยจะให้น้ำเสียงที่แตกต่างกันอยู่บ้างเล็กน้อยครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าถ้าเราวางคำว่า please ไว้หน้าประโยคครับ please หน้าประโยคจะฟังดูสุภาพมากขึ้น แล้วขณะเดียวกันก็มีความเป็นทางการมากขึ้นครับ stronger or more formal การวางคำว่า please ไว้หน้าประโยคแบบนี้ครับ มักจะนิยมใช้ในบริบทที่เป็นทางการ แล้วก็ในบริบทที่เป็นกฎระเบียบหรือว่าข้อบังคับต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นป้ายประกาศในหอสมุด หรือว่าป้ายขอให้ใครทำอะไร เพื่อเป็นการประกาศหรือเป็นการเตือนแบบนี้ก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นครับ please be quiet please be quiet กรุณาอย่าส่งเสียงดังนะครับ แบบนี้ please วางไว้หน้าประโยคก็ฟังดู stronger and more formal เป็นทางการมากขึ้น หรืออีกตัวอย่างขึ้น หรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับ please follow the rules please follow the rules กรุณาปฏิบัติตามกฎด้วยครับ แบบนี้ครับก็เป็นตัวอย่างของการวางคำว่า please ไว้หน้าประโยค อีกตัวอย่างหนึ่งครับ please เหมือนกันแต่ว่าวางไว้ท้ายประโยคครับ ก็จะทำให้ประโยคนั้นฟังดูนุ่มนวลมากขึ้น แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติในการสื่อสารในชีวิตประจำวันมากขึ้นครับ softer and more natural ยกตัวอย่างเช่นประโยคนี้ครับ sit down please sit down please กรุณานั่งลงครับ sit down please คำว่า please วางไว้ท้ายประโยค ถ้าไม่มีคำว่า please เนี่ย sit down อาจจะเหมือนกับเป็นการสั่ง พอเพิ่มคำว่า please เข้าไปก็ฟังดูสุภาพมากขึ้น นุ่มนวลมากขึ้นครับ อีกตัวอย่างประโยคนึงครับ Pass me the salt please Pass me the salt please ช่วยส่งเกลือให้หน่อยได้ไหมครับ แบบนี้ครับก็เป็นการขอให้ใครทำอะไรให้หรือการเติมคำว่า please เข้าไปในประโยค ก็เป็นการเพิ่มความสุภาพนุ่มเป็นการเพิ่มความสุภาพนุ่มนวลอ่อนโยน ให้ผู้ฟังฟังดูแบบรื่นหูมากขึ้นครับ ต่อไปครับเคล็ดลับที่สองของการใช้ภาษาอังกฤษอย่างสุภาพครับ ก็คือการใช้คำว่า could ในประโยคขอร้อง ในรูปแบบประโยคคำถามครับ คือการใช้คำว่า could ครับในประโยคช่วยให้การขอร้องหรือว่า request ฟังดูนุ่มนวลมากขึ้น แล้วก็สุภาพมากขึ้น มากกว่าการพูดแบบตรงๆ หรือว่ามันจะเหมือนกับเป็นประโยคคำสั่ง command แบบนี้ ถ้าเกิดเราจะขอให้ใครทำอะไรนะครับ เราเพิ่มคำว่า could เข้าไปเป็นคำแรกในประโยค แบบนี้ครับคำว่า could มักจะนิยมใช้ในบริบทที่เป็นทางการ หรือว่า formal หรือว่าบริบทที่ต้องการจะเน้นความสุภาพมากเป็นพิเศษครับ extra courteous หรือว่าใช้กับการสนทนากับคนแปลกหน้าหรือคนที่เราไม่สนิทสนมด้วยก็ได้ครับ เราขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่า could แล้วก็ลงท้ายประโยคแล้วก็ลงท้ายประโยคด้วยเครื่องหมายคำถามหรือว่า question mark ครับ ตัวนี้ก็จะทำให้ประโยคของเราฟังดูสุภาพมากขึ้น เดี๋ยวจะขอยกตัวอย่างครับ ประโยคทั้งสองรูปแบบหรือว่าสอง version แบบแรกคือแบบสุภาพมากขึ้น แบบที่สองก็คือสุภาพน้อยลงครับ ดูตัวอย่างแรกกันก่อนครับ Could you tell me the time?
Could you tell me the time? ช่วยบอกเวลาหน่อยได้ไหมครับ ตรงนี้เอาเข้าจริงก็คือการถามเวลาครับ แต่เป็นการถามเวลาแบบสุภาพ Could you tell me the time? ลงท้ายประโยคด้วยเครื่องหมายคำถาม ตรงนี้ก็คือเป็นการใช้คำว่า could แล้วก็ในรูปแบบประโยคคำถามครับ อีกตัวอย่างอีกเวอร์ชันหนึ่งครับ less polite ก็คือเป็นการถามเวลาตรงๆครับ ประโยคนี้ทุกท่านอาจจะคุ้นเคยกัน What time is it? What time is it? แปลว่ากี่โมงแล้ว หรือถ้าเกิดว่าตรงกว่านี้อีกอาจจะบอกว่า Tell me the time. Tell me the time ตรงนี้ก็อาจจะใช้กับคนที่เราสนิทสนมเป็นกันเอง อย่างเช่นอาจจะเป็นสมาชิกในครอบครัว หรือเป็นสมาชิกในครอบครัว หรือว่ากับเพื่อนๆที่เราสนิทด้วยครับ ก็อาจจะไม่ต้องการความสุภาพมากนักก็ได้ อีกตัวอย่างประโยคนึงครับ แบบสองเวอร์ชันเหมือนเดิมครับ more polite version กับ less polite version ตัวอย่างเวอร์ชันแรกกันก่อนครับ ถ้าเกิดว่าเราไปร้านอาหาร หรือว่าอาจจะไปที่บ้านใครก็ตาม แล้วอาจจะขอน้ำเขาสักแก้วหนึ่ง อยากจะขอดื่มน้ำสักแก้วหนึ่งได้ไหมแบบนี้ ถ้าเป็นแบบ more polite version หรือว่าแบบสุภาพครับ Could I have a glass of water? Could I have a glass of water? ตรงนี้ครับก็คือการใช้คำว่า could แล้วก็ลงท้ายด้วย question mark หรือว่าเครื่องหมายคำถามครับ แปลว่าขอน้ำสักแก้วหนึ่งได้ไหมครับ แบบนี้ก็เป็นการใช้ประโยคที่แสดงออกถึงความสุภาพแล้วก็นุ่มนวลด้วยครับ อีกตัวอย่างเวอร์ชันหนึ่งครับ ขอน้ำแก้วหนึ่งแบบนี้ครับ อาจจะพูดค่อนข้างตรงหน่อย Give me a glass of water. Give me a glass of water. ตรงนี้ครับก็การใช้คำว่า could ครับก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งครับ นอกจากความสุภาพนุ่มนวลแล้วครับ สุภาพนุ่มนวลแล้วครับ เหมือนเป็นการที่ผู้พูดเขาเว้นระยะห่างจากคำขอของเขาครับทำให้ผู้ฟังหรือว่าผู้ที่ถูกร้องขอ มีพื้นที่ในการปฏิเสธอย่างสุภาพได้ครับ ถ้าเกิดบอกว่าคุณช่วยบอกเวลาได้ไหม ถ้าเกิดว่าเขาไม่สะดวกเขาก็อาจจะไม่บอกก็ได้ หรือว่าขอน้ำสักแก้วหนึ่งได้ไหม ถ้าเกิดว่าเขาอาจจะติดธุระอะไรอยู่ เขาอาจจะอาจจะยังไม่สะดวกที่จะให้น้ำในตอนนี้เขาอาจจะบอกว่าขอเวลาสักครู่หนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะอะไรแบบนี้ก็ได้ ผู้ฟังก็จะรู้สึกว่าไม่รู้สึกกดดันมากจนเกินไปครับ ลักษณะนี้ครับถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเคารพในความเป็นอิสระของผู้ฟัง แล้วก็ถือเป็นลักษณะสำคัญในวัฒนธรรมของผู้ที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักด้วยครับ ผ่านไปแล้วกับ สอง เคล็ดลับครับคำว่า please กับคำว่า could ในประโยคคำถามแต่เป็นการขอร้องครับ คราวนี้มาถึงเคล็ดลับที่ สาม ซึ่งเป็นเคล็ดลับสุดท้ายวันนี้ครับ สามารถเอาไปใช้ในการแสดงความคิดเห็น หรือว่าการแสดงออกหรือการอภิแสดงออกหรือการอภิปรายการประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกันครับ เคล็ดลับที่ สาม นี้ก็คือการพูดเลี่ยงหรือว่าพูดอ้อมครับ แทนการพูดแบบตรงๆ การพูดเลี่ยงหรือว่าพูดอ้อมนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า hedging Hedging การใช้ hedging หรือว่าการพูดเลี่ยงแบบนี้ครับ มีจุดประสงค์เพื่อทำให้น้ำเสียงนุ่มนวลลงสุภาพมากขึ้น แล้วก็ประโยคของเราไม่ฟังดูมั่นใจมากจนเกินไป หรือว่าตรงมากจนเกินไปครับ ทำให้การเพิ่มคำเนี่ยน้ำเสียงนุ่มนวลลง สามารถที่จะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มคำบางคำเข้าไปในประโยคได้ครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า maybe maybe หรือคำว่า perhaps perhaps แปลว่าบางทีหรือแปลว่าอาจจะครับ เพิ่มเข้าไปในประโยคของเรา ก็จะลดความตรงของประโยคของเรามากขึ้นครับ หรือนอกเหนือจากคำเหล่านี้ครับ จริงๆแล้วยังมีคำอื่นๆอีกมากมายครับ ขอยกตัวอย่างเพิ่มเติม เช่น อาจจะใช้คำว่า เช่น อาจจะใช้คำว่า I guess I guess หรือใช้คำว่า I think I think ก็ได้ แปลว่าฉันคิดว่า หรือแปลว่าฉันว่าครับ เดี๋ยวจะขอยกตัวอย่างครับ ประโยคทั้งสองเวอร์ชันครับ เวอร์ชันแรกก็คือตรงเกินไป หรือว่า too direct กับประโยคที่แบบพูดเลี่ยง หรือว่า hedging คุณผู้ฟังลองสังเกตสองประโยคนี้กันดูครับ กับเวอร์ชันแรกครับ too direct Let's take a break now. Let's take a break now. พักกันตอนนี้เลยเถอะ ประโยคนี้ครับก็ตรงไปตรงมาใช่ไหมครับ บางทีเราอาจจะทำงานหรือว่าอ่านหนังสืออาจจะอยากพักกันก่อนอ่าหรือประชุมกันอยู่ พักกันตอนนี้เลย อีกประโยคนึงครับ การใช้ hedging เข้ามาครับ เพิ่มความสุภาพนุ่มนวลมากขึ้น สื่อความหมายเดียวกันครับ Maybe we should take a break now. Maybe we should take a break now. บางทีเราน่าจะพักกันตอนนี้ดีไหม แบบนี้ครับ เราเพิ่มคำว่า maybe เข้าไป บางที เราเพิ่มคำว่า should แปลว่าควรครับ แปลว่าควรครับ ตัวนี้ก็ทำให้ประโยคของเราฟังดูเหมือนกับเป็นความคิดเห็นหรือว่าเป็นข้อเสนอแนะ ซึ่งอาจจะทำให้ผู้ฟังเนี่ยเขาไม่รู้สึกว่าเหมือนเป็นการสั่งหรือเป็นการถูกบอกให้ทำอะไรแบบนี้ ผู้ฟังก็สามารถที่จะแสดงความเห็นที่แตกต่างหรือว่าความเห็นอื่นๆของตัวเองได้ครับ อีกตัวอย่างประโยคนึงครับ ทั้งสองเวอร์ชันครับ สมมุติเราอยากแสดงแสดงความเห็นเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อย่างเช่นตัวอย่างนี้ครับ บอกว่า This solution works better. This solution works better. วิธีแก้ปัญหานี้ดีกว่า ตรงนี้ก็เป็นการแสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมา แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเพิ่มความสุภาพนุ่มนวลหรือว่าลดความตรงไปตรงมามากขึ้น โดยการใช้แบบ hedging แบบนี้ครับ I think this solution might work better. I think this solution might work better. ฉันคิดว่าวิธีแก้ปัญหานี้อาจจะได้ผลดีกว่านะ เห็นไหมครับว่าในประโยคที่สองหรือว่าที่มีการใช้ hedging ตัวนี้ครับ มีการเพิ่มคำว่าตัวนี้ครับ มีการเพิ่มคำว่า I think ฉันคิดว่าหรือว่าฉันว่าเข้าไป แล้วก็มีการเพิ่มคำว่า might แปลว่าอาจจะหรือว่าน่าจะเข้าไป ก็ทำให้น้ำเสียงฟังดูนุ่มนวลมากขึ้นครับ ขณะเดียวกันครับก็เป็นการลดความแข็งกระด้างของประโยคลง แล้วก็แสดงออกถึงการคำนึงถึงความรู้สึกหรือความคิดเห็นของผู้อื่นมากขึ้นครับ ขณะเดียวกันก็แสดงออกถึงการเคารพในความคิดเห็นอื่นๆ ที่อาจจะแตกต่างจากความคิดเห็นของเรา แล้วก็นอกเหนือจากนี้ครับ การใช้ hedging ก็มักจะนิยมใช้ในการพูดคุย แสดงความคิดเห็นในกลุ่ม หรือว่าการอภิปรายในกลุ่มร่วมกันครับทำให้การสนทนาฟังดูรื่นหูมากขึ้น แล้วก็แบบไม่ห้วนมากจนเกินไปแบบนี้ครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้ครับก็คือตัวอย่างแล้วก็เคล็ดลับของความสุภาพในภาษาอังกฤษครับที่เราได้สำรวจร่วมกันในวันนี้ ทุกท่านสังเกตไหมครับว่าทุกท่านสังเกตไหมครับว่าความสุภาพในภาษาอังกฤษนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำลงท้ายเหมือนกับภาษาไทย ไม่ได้ลงท้ายประโยคด้วย final particles อย่างคำว่าครับ ค่ะ คะ แต่ว่าสะท้อนผ่านการเลือกใช้คำ เลือกใช้โครงสร้างหรือว่ารูปแบบของประโยค แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ การเพิ่มคำหรือว่าวลีเข้าไป เพื่อลดความมั่นใจหรือว่าความแข็งกระด้าง หรือว่าความตรงไปตรงมาของข้อความลงครับ อย่างเช่นการเพิ่มคำว่า maybe I think could please เข้าไป ทั้งหมดนี้ครับก็ช่วยลดหรือว่าช่วยทำให้น้ำเสียงนะฟังดูนุ่มนวลแล้วก็อ่อนโยนแล้วก็สุภาพมากยิ่งขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ในการเรียนหรือว่าในที่ทำงานครับ การสื่อสารอย่างสุภาพในภาษาอังกฤษ ถือเป็นทักษะสำคัญอย่างหนึ่งครับ ที่ช่วยให้เราเข้าถึงผู้อื่นได้มากขึ้น แล้วก็ขณะเดียวกันก็สร้างความสัมพันธ์ในเชิงบวก แล้วก็หลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดถ้าหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดทางวัฒนธรรมได้ด้วยครับ อย่าลืมนะครับว่าการพูดอย่างสุภาพไม่ใช่การแสดงออกถึงความอ่อนแอ แต่คือการแสดงถึงความคำนึงถึงผู้อื่น และเคารพในความแตกต่างของกันและกันครับ ซึ่งก็เป็นหัวใจของการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพในทุกๆภาษาด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้ครับรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษได้หมดเวลาลงแล้วครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับกับผมมานะเติมใจ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ